สวัสดีค่ะก็มี เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งวิธีเก็บสามเขาเด้อค่ะว่าเฮ็ดแบบใดเก็บสามเขาจ้ะวิธีเก็บสามเขา เก็บให้ นี่คือไม้เด้อจ้ะให้เก็บเขา เขาที่หนึ่งก่อนก็คือเขานี่จ้ะวิธีเก็บสามเขาเนาะจ้ะมันก็จะมีอยู่หนึ่งสองสามไม้จ้ะให้เอาไม้ค้ำชิดนี่ สอดไปตามนี้จ้ะ นี่ค่ะแล้วเขาก็ค้ำขึ้นจ้ะเนี่ยเขาก็เก็บเอาชิดไม้นี่จ้ะ จะค้ำขึ้นแบบนี้เด้อจ้ะ กะ เก็บปกติคือเขาเก็บสองเขาค่ะ นี่ก็ยักเชือกแบบนี้จ้ะจึ๊ก แล้วก็ดึงมาค่ะ แล้วเขาก็วัด ใส่มันเท่านี้จ้ะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เอาไม้มะปานนี่จ้ะ มาแนบคนนี้ นี่จ้ะ หลังจากนั้นเราจะเขาก็ต้องยักซะก่อน ยักใส่ตรงนี้จ้ะ จะยักแบบนี้ กับตามทั้งนี้จ้ะนี่แบบนี้ แล้วก็เก็บตามนี้ละจ้ะนี่ จ้ะ ก็เก็บตามนี้เลยจ้ะ เก็บปกติจ้ะเก็บเทียละเส้น เก็บเทียละเส้นจ้ะนี่เก็บ เทียละเส้น เก็บเทียละเส้นเด้อจ้ะ นี่ค่ะ เก็บเทียละเส้นแบบนี้ละจ้ะ นี่ก็เป็นไม้หนึ่งเนาะจ้ะสมมติว่าเราเสร็จไม้นี้แล้วปุ๊บ เราก็ตูดไปทั้งหน้า ตูดไปทั้งหน้าเนาะจ้ะ ตูดไปทั้งหน้าเราก็ถอนไม้ออก อันนี้คือสมมุติว่าแล้วแล้ว นี่ไม้ที่หนึ่งต่อไปเราก็มา สอดไม้ค้ำตับที่สองจ้ะตับที่สองเราก็สอด สอดไปจ้ะสอดตรงนี้ สอดตรงนี้เนาะจ้ะสอดตรงนี้ สอดตรงนี้แล้วก็เก็บผ่านนี้ เก็บผ่านนี้เนาะจ้ะเสร็จสมมติว่า สอดผ่านนี้ก็เก็บผ่านนี้แล้วก็จะเสร็จจ้ะแล้วก็ถอดไม้ออก แล้วก็มาเก็บ ไม้ที่สามจ้ะนี่จ้ะ เก็บไม้ที่สาม สอดไม้จ้ะอันนี้ตับที่สามนะจ้ะ ที่สามจ้ะ นี่ เราก็เก็บ เราก็เก็บนี่จ้ะ ทีละเส้นทีละเส้นตามนี้จ้ะเสร็จ มันก็จะครบ สามตับพอดีจ้า